ตาอีแตน ตาอีแตนพี่น้อง หนึ่งพัน ห้าสิบบาทด้วยเนาะ ซื้อมาสามสอบแล้วพี่น้อง ปีนี้คิดว่าใส่สามสอบพอ <laughs> นี่ครับบรรยากาศบ้านๆพี่น้องเอ้ย ห่วยสินรุดป่ะป้า ตุ้ยก็ตัดแล้วตัดรอบแรกเลยตอนนี้ เพาะไว้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆได้ ขึ้นมาวันเขืบหนึ่ง จากกระลกมามันดำนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ อ่าผมพี่จ่าปทุมราชนะครับ มื้อนี้พี่จ่าจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับบรรยากาศตอนเช้า กับมัดกาสองมัดนะครับพี่น้องนี่เสียไปสามเข่า นะครับอยู่หน้าพี่จ่าเองนี่แหละครับวานแล้ว วานสองรอบแล้วพี่น้อง วานรอบแรก น้ำฝนตกมาสามมือพี่น้องเน่า <laughs> รอบสองปันแล้วครับก็มีส่วนที่ พี่จ่า อ่าวานแล้วแต่ว่ามัน มันบ่ขึ้นแต่ว่าอ่า จังไดล่ะมันมันขึ้นบางบางหม่องก็ขึ้นบางหม่องก็บ่ขึ้นพี่จ่าจะเอาไปสามนะครับป้าเพิ่นเอามาให้สองมัดพี่น้อง มื้อนี้ก็ ว่าท่านมีงานทายงัวนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อ่าทุ่งไร่ทุ่งนา จ้างอ่าสั่งกล้อง ค่าตัวห้าสิบบาทครับพี่น้อง <laughs> อ่ะตามมาพี่น้องเอ้ยนะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่ครับหน้าพี่จ่า ยังเร็วสิเหรอสั่งกล้องก็ได้ <laughs> เอาพี่น้องครับบรรยากาศสบายๆครับพาพี่น้องไปสามเขานะครับ หน้าพี่จากะมีอยู่บ่หลายนะครับสามสิบกว่าไร่พี่น้อง นะครับพอดี พอได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นทหารกะสิบกว่าปี จังไดกะทิมบ้านเกิดเฮาบ่ได้คือเก่านะครับความเป็นบ้านนอกเฮานี่ละ เคยเฮ็ดเคย นี่กำลังขึ้นนะครับ งัวก็กินหญ้าเรียบร้อยแล้วใส่ล่ะ มันจะสั่งกล่องจำเป็นนะพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่พี่น้องครับเดี๋ยวสามของพี่จ่าแล้วก็จะไปซอยป่าเพิ่นอีกให้หนึ่งนะครับ บ่ขึ้นคือกัน เพิ่นซื้อกา น่าสิมัดละสิบบาทนะครับ อ่ะตามมาบาทนี้ เออ บ่ได้ใส่รองเท้ายางพี่หมอเต็มเลย นี่ครับกำลังขึ้นพี่น้องอ่ะเบิ่งให้พี่น้องชมเห็นบ่กำลังขึ้น กะวัน ที่พอสมควรนะครับ เพื่อตายเนี่ยเพื่อมันบ่ขึ้นเนี่ย เดี๋ยวไปสามกันนะครับ มื้อนี้อากาศครึมๆครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตก นะครับเมื่อคืนนี่ฝนตก ตกข้าวหนึ่งพอดีล่ะ พอดีเพราะมันซุ่มแน่พี่น้องกำลังขึ้น นะครับ กรุงเทพกรุงไทยก็กินฮอดบ้านก็มาเบิ่งช่องพี่จ่าปทุมราชเด้อ <laughs> พี่จ่าก็สิ อ่าก็สิแทรกเข้าไปครับพี่น้องครับอาจจะแทรก อ่าถ่ายงัวแน่ถ่ายบรรยากาศนำอีสานบ้านเฮาแน่พี่น้องก็ติดตามชมต่อไปครับพี่จ่าก็พยายามคิดอยู่ให้มันบ่ซ้ำบ่จำเจ นะครับมีหลากหลายครับพี่น้อง อยากเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศบ้านเฮานะครับ อ่ะตามมา ใกล้ฮอดแล้วบ่ เฮ็ดจุค่าเอาไปตะออกว่าครับเฮ็ดจุค่าก็ออกได้พี่น้อง นี่ครับสิมาสามเขาให้นี่ละ นี่ครับพี่น้อง ก็คือให้นี่มัน ที่แรกว่าสิปั้นไม้แล้ว เอาขอบมันขึ้น แต่ว่าตรงกลางมันบ่ขึ้น ก็เลยเอามาสามนี่ครับมา มาที่ดำเลยเราพี่น้องเอ้ย มันแข็งมาโทษบ่ โอ้ยพี่น้อง สองมัดบ่พอดอก <laughs> อ่ะเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อน คิดว่าสองมัดบ่พอดอกน้องๆน่าสิบ่ต่ำกว่าเศร้ามัด <laughs> สาม นี่ครับมันบ่ขึ้น ปั่นแล้วอ่าพอปั่นแล้วมือหนึ่งสองมือฝนตกมาพี่น้องน้ำเต็มเลย ตรงนี้มันบ่บกนะครับเพิ่งบก เพิ่งแห้ง มันก็เลยบ่ขึ้นกับขอบมันมันโน่นอยู่ก็เลยขึ้น นะครับ อ่ะบ่ได้ดำหน้ามานาสิ จักปีละฮะ พี่น้องเอ้ยหลายปีแห้งพี่จ้าก็เลย นะครับหลายปีแห้ง พี่จ้าก็อีสามมาเด้อ อ่ะลองมึงเนาะพี่น้อง บรรยากาศ บ้านๆ <laughs> ลองดำมึงพี่น้องครับ มันกะดำยากแน่เพราะว่ามันมีน้ำพี่น้อง นี่ครับ ดำบางหางเฮงไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ คือว่า อาชีพดำหน้าคือว่าสั่งกล้อง <laughs> นะครับวิธีดำกะดำเป็นหนาพี่น้องครับ ใส่สองกีบเด้อบ้านเฮา กีบใหญ่กับกีบเดียวนะครับ ถ้ากาหน่อยๆอย่าไปใส่หลายถ้าใส่หลายกับจูคูคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ พี่จ่าไปเป็นทหารตั้งแต่ปี สี่แปดพี่น้องเป็นปีสี่แปดนับเอาเข้าไปจากปี แต่พลทหาร ในสิบ เป็นนักเรียนในสิบก่อนเป็นในสิบเป็นจ่าครับ ออกจากราชการมา เลี้ยงงัวเฮ็ดนาพี่น้อง ตามหาความฝัน อิหยังกะ บ่สู่สมบัติเฮาดอก คือบ่ตั้งกล้อง <laughs> นี่พี่ดำพี่น้องน้ำบานพี่จ้าเขาสีดำสิครับเป็นวงลี่เด้อเป็นหนาสิเลี่ยง เลี่ยงกันสิมันจะมากลับไปกลับมานะครับ บ่อยดำโดนเลยพี่น้อง มันน่าสิดำยากแน่ มองใกล้ๆสร้างกล้องวิธี วิธีปักบะย่ำ บะย่ำมุ้ยน้ำ นะครับทิ่มเอานี่โป้ทิ่มเข้าไป นี่ซี่ตามมาปิดหูครับพี่น้องเพื่อบ่ให้มันหักตาย เนี่ยเอาไม้เด้อซาซา จิ้มลงไปครับเอานี่ซี่แปะหูปิดไว้ เพื่อว่ามันตายบางตัวบางแต่ซุ่มมันก็บ่ตายดอกแต่ว่าเฮาก็กันไว้ นี่ลากมาปิดไว้ ฝนตกถือเทื่อเดียวกะ มันก็เกิดแล้วนะครับ ซ้ำว่าดำใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนครับมันก็เลยหนุ่มแน่ดิน คนเคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นะครับขายเขากับบ่ได้บันไดดอกค่าปุ๋ยกันพันพันเจ็ดครับยูเรียทางบ้านพี่จาตอนนี้ พี่จาก็เลยไปซื้อตาที่ถือที่สุดก็คือ อ่า ตาอีแตน ตาอีแตนพี่น้องหนึ่งพัน ห้าสิบบาทด้วยเนาะ ซื้อมาสามสอบแล้วพี่น้อง ปีนี้คิดว่าใส่สามสอบพอ <laughs> นี่ครับบรรยากาศบ้านๆพี่น้องเลยนะครับ ตั้งนั้นกะ ตรงปลายุค่านั่นคือปลาเห็ดพี่จาปลาประจำนะครับเห็ดออก ออกลายฟองเห็ดยุค่าเห็ดผึ่งยุค่าเห็ดขม ลายนะครับ มือนี้กะเมื่อใดไปรีวิวงวดนะครับพี่น้องฝนสิตกมันครึ้ม นะครับ บ้านๆครับน้ำบานห้อง เอาแบบเร็วๆวะสั่งกล้อง พี่จ้าดำหน้าเร็วเลยครับพี่น้อง สมัยก่อนนี่พี่จ้าไปรับจ้างมือละ ก่อนไปเป็นทหาร มือละร้อย รับจ้างครับมือละร้อย เมื่อสมัย ขึ้นหลังไป เกือบปีแล้ว <laughs> เกือบยี่สิบปีแล้วพี่น้อง นะครับ ไปดำหน้าไปไก่ผู้ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเนาะบาดนี่ ไปดำเร็วบาดเขาไม่อยากให้อยู่ใกล้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาเขาซ่าเนาะมันมันตกหนาบ่พร้อมกันนะครับ มันตกหนาบ่พร้อมกัน เพราะพี่จาเป็นคน อ่าดำหน้าเร็ว มันก็เร็วทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่าขั้นงาน ถ้าเป็นงานอ่ารายวันเนาะก็สิเฮ็ดเฮ็ดให้มันครบเวลา เออสั่งกล้องไล่เขาแล้ว เศร้าเงียบเงียบบ่ได้เฮ็ดงานดน บรรยากาศดีครับทางอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับก็ จังซี่ละอีสานบ้านเฮาเนาะเลี้ยงงัวเนี่ย เฮ็ดนาไปพอได้กินครับ พี่จาก็ปลูกหญ้าไว้สองไร่ งัวสามตัวพี่น้องเลย นะครับ คือเหมือนฝนจะตกพอดีแหละดำไว้ เดี๋ยวก็เป็นกองามนะครับมือที่สองมัด อ่ะเดี๋ยว พี่จาก็สิดำของพี่จาให้มันเหลวนะครับ เนี่ยสองมัดดีเดี๋ยวกับพี่จาก็สิไปซอยไปซอย เศร้าเงียบๆแล้วเร่งสปีดไลท์ <laughs> ไปได้สั่งกล่องห้าสิบบาทเด้ให้คุ้มค่าเด้อ เข้าใจบ่ <laughs> เดี๋ยวพี่จาก็สิดำให้มันแล้วครับพี่น้องครับ ดำของพี่จาเบิดสองมัดนี่กะที่ไปซอยป่าเพิ่นอีกฝั่งหนึง ทางหน้าเพิ่นมีน้ำไหลนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จาดำหน้าก่อนเด้อ นะครับเดี๋ยว จะไปซอยของป่า หลังจากของพี่จาแล้วโอเคครับ พี่น้องครับมาของเจ้าของเรียบร้อยแล้วสองมัด บ่บ่สิบนาทีหัวเหรอ <laughs> ป่ามันหัวกวน นี่ปลาหนูพี่น้องกำลังสามเขาอยู่เป็นหน้าของป้าน้อมนะครับแต่ป่าเพิ่นลงบ่ได้ เพิ่นยางบ่ได้ อ่าสุขภาพบ่ค่อยดีมาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย มัดจักบาทละป้านี่
ห้าบาท
มัดละห้าบาทห่วยคือถือแท้ พระเจ้า มาขายให้บ่ นี่พี่น้องปลาหนูนะครับเฮ็ดหน้ามาเพิ่นว่า จนพุ่นละจนเฒ่า
แปดสิบปีเลย
แปดสิบปีห่วยถึงแปดสิบบ่ป้า แปดสิบปีเพิ่นว่า <laughs> บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องโอ้ยเขากำลังงาม นะครับ เขากำลังงามเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่สุดยอดสุดยอด
ตามเขา
เบิ่งกล่องเลยค่ะลูกอยู่กรุงเทพเห็น
เมื่อ
เอิ้นลูกแนบลูกหนู <laughs> มาซอยพี่น้อง
จาง ไปเกาหลีพุ่นละ
พี่น้อง เออเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อ
ฮอดเกาหลีพุ่นละ
ข้าตะไทยหลายจังหน่อยป่าเพิ่นกระโดดถีบ บนทับจังเทื่อลีลาแต่พี่จ่าปทุมราช นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับบรรยากาศเขาเพิ่นกำลังงาม พี่น้องเอ้ยฝนตกมาน้ำท่วม อ่ามันบ่ขึ้นปะไปสามกันปุด โอ้นมดีตัวละ ดำหัวเจ้าของเมื่อกี้นี่เจ็บนิ้วโป้เลย <laughs> สามมองบ่ขึ้นครับพี่น้องครับอ่ะมองนี่ละ ความเร็วเป็นของปีศาจ อืมดำหล่นมาป่าเนาะมองได้เขาก็เกิดในไส้มันหลด พี่น้องสั่งกล้องมาพี่สั่งกล้องจำเป็น ห้าสิบบาทคือชิบะไรละให้สามสิบบาท ยังว่าทัน โอ้นุ่มดีหลายพี่น้องเลย นุ่มดีหลายครับก้ากะกีบงามงาม ก้าพอลิ้นบ่ มันเอามาขายให้มัดจักบาทป่ะ มัดละสิบบาทน่านว่าแล้วคันห้าบาทนี่ผมสิบ่ตกกาดอกไม่ซื้อเอาแต่ค่าลกก็ห้าบาทได้ซุมื้อเนาะรับจ้าง ในที่ค่ากาค่าลกอีก เดี๋ยวให้เบิ่งตอนยังก็ ดำตอนไล่ไล่วัน งานไล่วันสิประมาณนี้พี่น้องนี่ครับดำซาซา ดำถ่าเวลา โอ้ยยามใดเนาะสิพักเที่ยงพี่น้องเอ้ย หิวข้าวเด้เพิ่นว่า เดี๋ยวก็ดำได้สองมัดก็เงยขึ้นเนาะปวดหลัง <laughs> ก้มลงดำเลยอันนึงก็เงยขึ้น ไล่วันพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละอีสานบ้านเฮาเนาะก็ดำไป พ่อแม่หาเงินให้ลูกให้เต้าเรียนหนังสือก็มาดำนารับจ้างมื้อร้อยสองร้อย คันไล่เหมาวะเหมาเขาเจ้าก็เหมาเป็นไรพี่น้องนะครับไล่ละเท่าไรก็บ่ฮู้ นะพี่จ่าดำหน้าเร็วเด้ ดำหน้าเร็วครับ ปักโลดครับแต่ว่าแต่ว่าอย่าให้ ปักลงเลิกนี่แหละ <laughs> มันมา เร็วหลายร้อยน้ำลงลงตามหลังบ่เอาได้พี่น้องเลยนะครับ มันอยู่ในสายเลือดครับบ่ได้ดำหน้ามา อู้โดนนะพี่น้องเลยเป็นสิบปีนะ นะครับจับแต่ปืน
อนุญาตนุ่งถิ่นนะ
ห่วยสิ้นรุดป่ะป้า
เออสิรู้ เอาเรื่องญาตินุ่งกิน
สิ้นรุดละทางหนูพี่น้องเอ้ยโอ้
เอาดำไว้ละแปดสิบปีเนาะ
สุดยอดนะครับสุดยอด
ดำไว้
มาย่ามไปดำหน้าคนดำหน้าได้เร็วนี่ห้อย มึงมีไผอยากมาอยู่ไกลได้พี่น้องนะครับ มาย่ามตกตกหนามันตกบ่พร้อมกัน นะ ตรวจเห็นบ่
ยาตกงานแล้วมันมาดำหน้า
มีอีกบ่ บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านเฮานะครับ งาน ดำหน้าแล้วห้อนแดดจังไงกับผูกเปนอนครับพี่น้องเลี้ยงงัว ทนตัว มือนี่ก็มาดำหน้า เจ้าของกับง่าป่านะครับป่าน้อมพี่น้องน้ำไหลนะครับ นี่ดำแจมเข้าไปเลยครับจังหน่อยกับง่ามนะครับ
สามเขา
มาสามเข่าไป จังหน่อยพี่จ่าเดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปเบิง ไปเบิงอ่าสวนหญ้าป่าสวนหญ้าพี่จ่า เมื่อยแล้วเศร้าเงียบๆเลยไปเลย นะครับเดี๋ยวพาไปเบิงสวนหญ้าพี่จ่านำ บรรยากาศมันบานพี่น้องนะครับ งามบอสั่งกล้อง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนี่ย เกียดห้องพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเขียดห้อง ช่วงฝนตก ปลาป่าเพิ่นเบินขึ้นโอ้ยหลาย <laughs> ปลาเพิ่นนะปลาเพิ่นบริสูบ
สาวน้องสาว
ปลาเรื่องซาเบินขึ้นพี่น้องมีตัวใหญ่ปลาดุกปลาคอ นะครับ นี่แหละพี่น้องงามงาม
ว่าน
กำลังเคี้ยวเขาก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จ่าดำหน้าแล้วเดี๋ยวพี่จ่าจะพาพี่น้องไปเบิง อ่าแปลงหญ้าพี่จ่า ว่าพี่เป็นจังไดนะครับ มันงามบ่ ยาจิมมี่สีม่วงครับพี่จ่าพี่จ่าปลูกไว้ นะครับ ดำหน้าซอยป่ามันก่อน นุ่มดีอยู่พี่น้อง นะครับ
เกาหลีเอ้ยเกาหลี
มาได้สั่งกล้อง สั่งกล้องจำเป็น <laughs>
เกาหลีเบิ่งว่าป้าดำหน้าได้เกาหลี
โอ้ยฝน ปวดโพ่ใส่เสื้อไว้ไปใส่สงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์ไทยป่านะ
ธรรมดาเด้
เสื้อมันเพิ่น
เสียร้านเด้เนี่ย
เสื้อร้านให้
พี่จ้าเด้
<laughs> เดี๋ยวพี่จ่าเอาให้พี่น้องเดี๋ยวป่าเพิ่นพุ่น
พี่จ้าเด้
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวพี่จ่าดำหน้าซอยป่าเพิ่นครับเดี๋ยว สิพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่าแปลงหญ้า จิมมี่สีม่วงของพี่จ่านะครับว่ามันสีงามปานใด มื้อนี้เอา พาไป เยี่ยมเอ่ยเยี่ยมชมบรรยากาศแถวหน้าพี่จ่า อ่ะเดี๋ยวพี่จ่าดำหน้าก่อนครับ พี่น้องครับหลังจากพี่จ่าปทุมราชครับไป ดำหน้าของเจ้าของแล้วก็ซอยป่าดำหน้านะครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหงื่อแตกเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวเฮา พี่จ่าปทุมราชจะพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงหญ้าจิมมี่สีม่วงของพี่จ่าครับจิมมี่สีม่วงนะครับที่พี่จ่าปลูกไว้เมื่อ อ่าสองสามเดือนก่อนนะครับพี่จ่าเอามาเพาะไปก่อนเพาะใส่แปลงแปลงคือแปลงผักมามาห้วยก่อนแล้วก็ ลกมามาดำนะครับดำห่างๆไว้พี่น้อง นะดำห่างๆไว้เป็นดินถมใหม่นะครับที่พี่จ่าซื้อไว้อ่ะพาไปชมครับตัวนี้ตัดเรียบร้อยนะครับตัดเมื่ออาทิตย์ก่อนกำลังขึ้นนะครับ พี่จ่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้องใส่ขี้ไก่ รอบแรกใส่ขี้ไก่เดี๋ยวจักหน่อยฝนตกพี่จ่าก็จะเอาปุ๋ยมามาห้วยนะครับ ก็ขึ้น งามพี่น้องใส่ขี้ไก่งามนะครับเอาขี้ไก่มาหยอดหยอดหยอดตามตามเหงามัน นะครับเฮาเพาะ เพาะคือเพาะกาดเพาะใส่แปลงผักก่อนนะครับ จิมมี่สีม่วงครับซื้อมากิโลหนึ่ง นี่พี่น้องอันนี้ตัดได้อาทิตย์หนึ่งกำลังขึ้นนะครับมาเบิ่งแปลง มาชมไกลๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ตัดแล้วตัดรอบแรกเลยตัวนี้ เพาะไว้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆได้ ขึ้นมาวันคืบหนึ่ง จากกระลกมามาดำนี่ครับ เอาเอาเสียมเฮานี่แหละขุดเป็นหลุมแล้วก็ ปักไว้ นะครับปัญญามันติดแล้วฝนถือฝนแล้วมันติดแล้วเอาขี้ไก่มาห้อยน้ำเหงามันพี่น้อง นะครับนี่เห็นปะ มาเบิ่งกอเด้อพี่น้องมันเห็นปะ นี่คือตอสองนะครับนี่ตอสองพี่น้อง มันสิแตกนะครับ มันสิแตกนี่คือตอสองพี่จ่าตัดไปรอบหนึ่งอ่ะเบิ่งอีกนี่ครับ เห็นว่ามันแตกกอพี่น้อง เคยตัดรอบหนึ่งครับที่แรกเลยได้ได้เดือนหนึ่งละ ตัดได้เกือบเดือนแล้วมันขึ้นมาเห็นบ่ ก็คือมันสิหมุนเวียนกัน ประมาณนี้ข้างหน้ามาพี่น้อง เดี๋ยวซ้ำนี่แล้วตัดทุกมือ <laughs> มือละสองหล่อสามหล่อพี่น้องนี่คือแปลงหนึ่ง ตัวนี้หนึ่งไร่ หนึ่งไร่สามงานนี่คือแปลงหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งแปลงสอง นะครับ งัวสามตัว <laughs> บางเทื่อได้งัวมากอะมาตัดให้พี่น้อง นะครับ นี่ถ้าฝนตกฝนตกมากอะเสียปุ๋ยปุ๋ยหวานจะงามพี่น้องกำลังเขียว ที่แรกว่าสิกินบ่ทันนะครับนี่คือแปลงแรกแล้วพี่น้อง เที่ยวนั้นก็ตัด ฟังทางผมก็ตัด ตัดมันก่อนนะครับ จิมมี่สีม่วงครับพี่น้องครับมันแตกกอดีเอามาดำเอาคือเขาละ อันยาพวกนี้ครับสิว่ามักหมองต่ำๆเนื้อให้หน้ามันสีเหลือง ปลูกโน่นๆเนี่ยนะครับแต่ว่าให้น้ำพ่อกับอ่าปุ๋ยพ่อ แล้วมันสิแตกกอคือตะไคร่เขานี่แหละคือเขาเขานี่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ้ง อันนี้เป็นแปลงของป่านะครับ ซื้อน้ำกันนะแต่ว่า อ่าอะไรล่ะซื้อพร้อมกัน ของพี่จ่าฟังน้ำหุ่นของป่าฟังทั้งนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกอีหยังนะครับ เถียงพี่จ่าจะพูดไกลๆพี่น้อง ห่างจากนี่ไปสองร้อยเมตรนะครับสองร้อยเมตร เอาเบิ่งแปลงที่สองครับพี่น้องอันนี้เป็นที่ของพี่จ่าอีกที่หนึ่งที่ซื้อไว้ เมื่อสามเดือนก่อนซื้อไว้แล้ว แล้วก็ใบสิได้มาอื่น ใบสิได้มาอื่นนะครับแต่ว่า ซื้อไว้พี่จ่ากะปลูกปลูกหญ้าเลยเอามาปักไว้ ตัวนี้ตัดไปแล้วหนึ่งรอบแล้วนะครับ ได้ ประมาณสามอาทิตย์ ประมาณสามอาทิตย์นี่พี่น้อง กำลัง กำลังเขียวนะครับแมนเบิดเลย ข้างหน้านะครับ อนาคตตัวนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าพี่จ่านะครับ กำลังแตกเห็นป่ะพี่น้อง กำลังแตกนี่ได้ประมาณสามอาทิตย์ตัด นะครับผมยาวไปผม ส่วนหญ้า จังหน่อยให้มันขึ้นจังหน่อยนะครับขึ้นประมาณเพียงเอวจังตัดเพิ่น ใส่เครื่องเพราะว่ามันมีหญ้าตีน ตุ๊กแกแทรกอยู่อ่ะย่างตามมาทางกล้อง กำลังขึ้นงามกำลังได้เกี่ยว อีกประมาณสองอาทิตย์ก็เกี่ยวได้ครับพี่น้องนี่ แต่ก่อนซื้อหญ้า หญ้าให้งัวมาไว้นะครับ เบิ่งอีก นี่พี่น้องเห็นว่ากำลังงาม เขียวปะ ถ้าเขาจะคิดเลี้ยงงัวนะครับเขาต้องเตรียมการพี่น้องอย่าให้ลำบากเขา ปลูกโลดครับหญ้าปลูกโลด อ่าหญ้าพวกนี้บ่มักที่ต่ำนะครับถ้าปลูกหมองว่าน้ำขังหรือ อ่าน้ำขังขังมันบ่งามป้าผมปลูกแล้วครับมันบ่แพมันเหลือง หญ้าพวกนี้มักโน่นแน่ดินใหม่นะครับแต่ว่าน้ำต้องพออ่าปุ๋ย อย่างขี้ไก่ดีเลยกับปุ๋ยยูเรียยังกับว่านเอา นะครับอ่ะส่วนแปลงอีกแปลงหนึงนี่พี่น้อง นี่ครับล่าสุดพี่จ้าซื้อไว้ นะครับเครื่องล้าน <laughs> อาแสนกว่าบาท นะครับหนึ่งไร่สามงานเกือบสองเกือบสองไร่ เป็นแปลงนาเดี๋ยวก็สิ อนาคตนะครับจะเป็นอาจจะเป็นฟาร์มงัวหรือเป็นคอกงัวพี่จ้าก็ได้ให้ลูกให้เต่าไปพี่น้องเอ้ยนี่ครับเดี๋ยวปีหน้ากระถม นี่บรรยากาศดีๆให้มันมันต่อกันนะครับมันต่อกัน กับพาพี่น้องมาชมนะครับมาชมบรรยากาศอ่า ความเป็นอยู่ของพี่จ่าปทุมราชว่าเป็นยังไงนะครับหน้าเป็นยังไง แปลงหญ้าพี่จ่าจัดการยังไงนะครับ นี่พี่น้องกำลังหนากำลังงาม กำลังขึ้นนะครับ อาจจะดำแน่แล้วพี่น้อง <laughs> ดำมาสั่งกล่อง <laughs> พี่จ่าไปถ่ายงัวหลายตากแดดแล้วทุกหมู่มันดำละคนดำอยู่แล้วนะครับ นี่พี่น้องกำลังเขียวนะครับ มือนี้พี่จ่ากับพาพี่น้อง อ่าไปชมการดำหน้าเฮ็ดหน้าแล้วก็มาเบิ่งแปลงหญ้าอ่าจิมมี่สีม่วงนะครับของพี่จ่าเนี่ย นะครับ ง่ายๆครับพี่น้องอ่าเฮาเพาะคือเขาเพาะใส่แปลง ใส่แปลงก็คือแปลงผักเขานี่ก็ลกมาดำ เอาปักปักดำห่างๆครับเดี๋ยวมันจะแตกกอ นะครับ มันจะบ่ยากมันยามอ่าเฮาลงในห้องหน้านะครับ นี่พอมาตัดก็เมื่อหล่อสองหล่อก็แล้วพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับก็พาพี่น้องมาล่อเล่นนะเปลี่ยนบรรยากาศจากเบิ่งงัวมาเบิ่งพี่จ่าครับมาเบิ่งดำหน้าดำยังไปแล้วพี่น้องเด้อก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านนะครับเขา ขอบคุณที่ตามเราชมให้กำลังใจกันตลอดมากครับพี่จ่าเฮ็ดผิดพลาดเฮ็ดหยังกะต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าช่องนี้ก็เพิ่งเปิดมาใหม่ยังบ่ถึงปีเลยพี่น้องเอ้ยนะครับพี่จ่าก็คอยปรับปรุงไปเปลี่ยนแปลงไปเป็นจังไดก็ อ่าทำผิดพลาดตรงไหนก็จะคอยแก้ไขไปนะครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะครับพี่จ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อสวัสดีครับ